ทีทำขวัญนาคเลยนะพ่อนาคนะตั้งอกตั้งใจนะพ่อนาค
ตั้งใจนะจ๊ะ
ค่ะ
ตั้งตั้งใจกันทุกคนนะจ๊ะน้องปุยน้องปุยตั้งใจจ้ะ
เก็บ
แม่แม่แม่ถอยหน่อย
เก็บเท้าดีๆเดี๋ยว
เกะกะไอ้ลูก
หนูอย่าเอาเท้าลงไปเดี๋ยวคิ้วแม่จะร่วงใส่หลังตีนเราเข้า อ่ะเตรียมตัวนะ นะโมตัสสะ
อย่าคุยกันจ้ะอย่าคุยกัน
ภะคะวะโตอะระหะโต
อ้าว
สัมมา
อ้าว ปวดเยี่ยว
ไอ้หนูพ่อกำลังจะทำงานลูก
มึงก็ไปเยี่ยวเทศ ก็ไปเยี่ยวกูจะทำงาน
ยุ่งตลอดเลย
นะโมตัสสะ
ยุ่งตลอดไม่น่าพามา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะไอ้ ไอ้ไอ้แป้งไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ใช่
และลุกก็ไม่ค่อยไหว
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย ดูดวงไฟด้วย
ไอ้เวรปิ่นมุกหลังด่างหมดแล้วเนี่ย
ช่วยไม่ได้
แล้วไม่ไม่เอาฉันลุก
อีนี่ก็
เดี๋ยวลูก
ขาไม่ค่อยดีลุกก่อนนางเอกอีก
เฮ้ยนี่นางเอกรับเชิญ นางเอกรับเชิญนะเฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
ปวดเยี่ยว
ไอ้แปง
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ว่าแล้วทำไมไม่นั่งทางนี้
หน้าเกลียดที่หายแล้วมันเล่นอะไรเยี่ยวเยี่ยวหน้าเวที
ไอเด็กเวร
เออป้าน้อยไม่เล่นลื่นเยี่ยววะนะ
พระอ้อลืม
อ้าว
อ้าว
อ้าวอยู่ๆก็ลื่นอย่างนั้นเลย
เป็นไรอ่ะ
เล่นแล้วจ้ะ ไอ้เหี้ยตกใจจะลืม
นี่เป็นเบาหวานปะเนี่ย แล้วมึงก็ไปให้เขาเลื่อนเขาก็ลุกไม่ค่อยไหว
ลื่นไม่ได้ขาไม่ดี
อ๋อ
โอ้โหเต็มหลังเลย
มานี่มาเอา
หนูอะไรเนี่ย
มานั่งมานั่งนี่เอาก่อนลูก
ขำอะไรน้องปุ๋ย
เออดีนะโดนหลังน้องมุกนะที่หาย
ทำไม
ถ้าโดนหลังพี่นาฏนะลอกแน่เลยนะ
อุ๊ย
อุ้ยเอาอีกแล้วนะ
เอาแยะ
อะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่หัวหน้าครับพี่
โอ้ย
ไอ้ก๊อฟนี่ถ้ามึงไม่กัดกูสักวันมีไหม
หัวหน้า เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ขอทีหนึ่งให้มึงแก่บ้างก็แล้วกัน
สักด้วย
อืม เขาคุยกับใครวะ
ไม่รู้
เออ
นี่
ไม่มีอะไรแล้วจ้ะ
พี่สาวหัวหน้านะ
ใคร
พี่สาวหัวหน้านะ
ใครนะ พี่สาว
เนี่ยเออ
จริงอยู่รูปร่างจริงเหมือนแม่พิงค์นะ
จบแล้วจ้ะ
พี่ก็ไม่ดูแลฉันเลยอ่ะ
นั่งจ้ะนั่งจ้ะ
พี่ก็ลุกไม่ทันกันแล้ว
พี่มึงพี่มึงเนี่ยเป็นคนไม่ยอมใครจริงนะ
ไม่มียอม
ไม่ยอมใครอ่ะยอม
ฉันก็ลุกไม่ไหว
ยอมคนเดียว
ยอมผัวคนเดียว มีเล็กมีน้อยได้หมด
จะไปจะไปตอกย้ำเขาทำไมเนี่ย
กูเอาอันนี้คุยกันเพื่อนพี่น้องคุยกันเออ
ยังไงยังไง
อ่ะ
พี่ หน้าพี่เป็นตกขาวเหรอ
กูทาครีมมาอีเหี้ย ตกขาวเขาไม่ได้ขึ้นที่หน้า
อะไรขึ้นที่ไหนอะจ๊ะ จักรแล้เหรอจ๊ะ
เออ
ขยันสงสัย
พูดจะต้องหายาหม้อแดกเลยกู ถึงไหนแล้วเนี่ย
ชลบุรีครับ
อ่ะ ไม่เจอกันนานก็ยังเหมือนเดิม
น่ารัก
กวนส้นตีน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ไอ้หนู
เป่าไว้หน่อย
กวนพ่อทำไมพ่อกำ ลังทำงาน
ไม่น่าเป่าให้หน่อยเลย
ดื้อเนี่ยจะตีเลย
เป่าเป่าที ดึงดึงถ้าดึงดึงแล้วมันจะเป่าง่าย
อยู่บ้านคนเดียวก็ไม่ได้ด้วยห่วง
ดึง ดึงดึง ดึงเออจะเป่า
ใครไอ้สัตว์ใครทำหน้า
ไอ้
ใครวะ แม่
ครับ
เข้ากันได้ดี
เล่นแทนเป่าต่อเลย
ป้ากับบอ
เป่าต่อเลย
โอเคโอเค
อะไรครับ
ไอ้หนูเปลี่ยนลูกแล้วไม่รู้
เหม็นเหม็นลูกโป่งเหรอครับ
ไอ้ลูกนี้เหมือนจะปูด
เหม็นปากคุณนะคะ
หยอกหยอก
หยอกหยอก อย่ากวนพ่อนะที่หลังเข้าใจไหม เดี๋ยวที่นี่ทีเนี้ยแม่ตีนะแม่ตีนะ
เสียงช้างที่ไหนเนี่ย
โอ้ย เอาไปเล่นให้ดีแล้วอย่ามากวนพ่อ พ่อกำลังทำงาน
นะโมตัสสะ
ลูกเวรเอ้ย
ภะคะวะโตอะระหะโต แม่งเอ้ยแล้วมันล่วงตรงไหนไม่รู้
ขอโทษนะจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ไอ้ก๊อฟนี่
พ่อทำไมไม่ร้องใส่แม่อะ
โอ้ยหน้าแม่มึงไม่เหี้ยเหมือนเขาหน้าเขาไม่เหี้ยเหมือนแม่
มันไม่ เอาแกะ
ไอ้
เอาอีกแล้ว
มึงนี่จริงๆเลยนะ
อย่านะปลายฟ้ากูชอบกูนะ
มันแน
อืม่ไอ้นี่พูดจริงนะเนี่ย
ใช่
เนี่ย เออก็รู้
ลูกผู้ชายพอครับ
เงียบๆไปตีนเฉยๆ
ใครนะ
แล้วอย่ากวนพ่ออีกนะพ่อเป่าให้แล้ว โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเป็นไรหน้า
จะทำมาหากินสักหน่อย
หน้ามืดจังวะ
เล่นได้ดีนะลูกนะพ่อทำงานก่อนนะอ่ะทำพี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไปแล้วเผาหน่อย
ขอโทษนะคะขอโทษค่ะลูกกำลังซนนะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษนะจ๊ะขอโทษค่ะ
เต็มที่เลยครับ
หนู เยอะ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 
ป๋าป๋าเอาใหญ่ๆเลย ป๋าเอาใหญ่ๆเลย
ยุ่งพ่อตลอดเลยอ่ะ
แฟนคลับใครคะ
ใครคะใครคะ เอาผมเอง
ใครครับ
อ๋อเลิกไม่ต้องเล่น
โอ้ย
พ่อ หนูมีแผง
โอ้โห อะไรนะเมื่อกี้พี่เขาว่าอะไรนะ
ไอ้หนูผัวหนูเหรอลูก
ก็ขอเพลง
ขอเพลง
ขอเพลงเขาอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ เรารอเขาลืมอ้าวอ้าวน้อย
เรา ลอ
เสียงปรบมือสักครั้งครับ
ลานานแล้วใจแน่แน่วดำดื้อ เขา ลืม ลืม ลืมเนื้อจ้ะ
อ่ะ
แหม ลงล็อกพอดีเป๊ะ
ขอโทษกันไหนรางวัลล่ะคะ
ให้พี่นี่ไปแล้ว
โอ้ยอย่าเจ็บ ไม่เป็นไรค่ะแบ่งปันค่ะ
อ่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งนะโมจะได้จะได้ทำขวัญกันเดี๋ยวเข้าเรื่องเข้าราวเลยเดี๋ยวจะหาว่าเล่นช้า
อ่ะได้ ใครได้เลิกได้เลิกงามยามดี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะ
จะเอารถตักอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิลูกพ่อทำงานแป๊บนึง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
บอกเราจะเอารถตักอ่ะ หนูพ่อทำงานแม่ตีนะ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำงานแล้วได้เงินเดี๋ยวซื้อให้เลย
อย่าดื้อกับพ่อนะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
จะเอารถตัก
โอ้ยเฮีย จะเอาแต่รถตักรถตักที่ผายที่ตักหีแม่มึงเหรอ ฮะ วุ่นวายจริงๆ
ลูกเหรอ
นุ่นก็ขยันคุยจริงๆ
อุ้ยเขา
แล้วจะมาบวชเฮียอะไรวันนี้ก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนมึงเคลียร์กับเขาก่อนว่าเขาขายหรือให้กู
อ้าว เขาเขาเขามีบทแล้ว
ฮะ
อ๋อเขาเหมาเขาเหมามาให้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ๋อเขาเหมามาช่วยงานบวช
โอ้
ขนมจีบ
รับมาลูกรับมาโอ้ยพี่เดี๋ยวเอากลับบ้านสี่ถุงนะ
ใจกว้างซะด้วย
งานช่วยงานบวชโอ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
้
ที่เหลือล่ะพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อให้พี่ไอ
อย่า
อ๋อ
ซ์เหรอครับ
มา
ให้คือให้ทุกคนเลยใช่ไหมพี่
โอ้
อ่ะอ่ะเลือกอะไรจ้ะให้ใครอ่ะเลือก
ไปไปไป
เอาไปไปไป
เลย
ไปเอาไปเอาครับ
ไปไป
ต่อแถวต่อแถว
ไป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  ไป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 เอาเอา
ครับอ่า
ไอ้ที่หายหกไปสองลูกแล้วนะน้ำจำน้ำจิ้มกระเด็นหมดแล้ว
ครับขอบคุณครับ
กูบอกแล้วอย่ามาให้ลิเกคณะนี้
พี่หนูขอขนุนอ่ะ
ผมชอบกินขนุนครับ
ต่อกันเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เลย
เอากูอด กูอด
หมดแล้ว
อดหมดอ่ะหัวหน้าหัวหน้าขนุนเนี่ยหัวหน้า
ขอบคุณครับ
หัวหน้า พี่หัวหน้าชอบกินขนุนอ๋อขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก
กูเอามาแจกหมดกลับไปเมียด่าชิบหายเลยเดี๋ยวก็ดูเลย
ถุงท้าย
สุดท้าย
อันนี้ไหนอ่ะ
ไหน
เอาแล้วเฮ้ย
ไอ้
หมดแล้วให้อะไรอีกแล้วน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นติ๊บเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติ๊บแอบด้วยแอบด้วย หายแล้วแอบ
โอ้โห
เขาพูดเขาพูด
ไม้มีแหลมไหม พ่อคุยกับใครอ่ะ
คุยกับมึงอะ
ว่าไงพ่อ
คุย
ครับครับ
มีแหละเอาเอาฟังเอาเดี๋ยวหล่น
รถรถระเบียงอะไรครับ
อ๋อเอาเงินออกเอาไม้ไป
รถทะเบียนผอนะครับ ห้าศูนย์เก้าครับ
รถทะเบียนอะไรนะ
รถทะเบียนผอห้าศูนย์เก้าครับ
ผอ อ้าวไปสิผัวอีแอลไปดิ
ขยับ รถทะเบียนผอห้าศูนย์เก้าครับ
เคี้ยวให้หมดก่อนไหม
ชลบุรี
ผอห้าศูนย์เก้าชลบุรี
ขยับรถให้หน่อยนะครับรถท่านนะครับกำลังทับรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ปากหมานะพี่เนี่ย
ไม่มีใครดูกูแล้วทีนี้แล้วกูก็พาลงไปเสือกไม่ได้อยู่คนเดียว
ทำไมอ่ะ
เข้าเข้าเรื่องได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรนั่งเถอะ
ไม่มีใครเหมาหนมผมเลี้ยงงานบวชบ้างเหรอครับ
อ่ะเดี๋ยวรวบรัดตัด
ฮะ
ใครละลายยานอนหลับให้กินทีที่ไป เอ่อท่านเจอเอ่อเอ่อ
มี
กูถึงไหนแล้วเนี่ยทำไมกูไม่ได้กินอะไรกับใครเลย เอางี้เดี๋ยวรวบรัดตัดจากความชุมนุมเทวดากันซะเลยทีเดียว
ครับ